มันทำให้แคบนี่นะ
นี่ทุกคน ตัวใหญ่มาแล้วลูกฮวกนี่ ห่อหมกหวกเอาไปผากป่า ลูกเขียดน้อยนี่นะ อันนี้ ตรงงามเนาะ อาหารชุดยอด ชนบทลาวทุกคนเลย นี่ หน้าตาประมาณนี้แหละ อืมพอละ
เก็บไปเถอะเอาสิ
ยังประมาณสิบแถวทุกคนเลย แต่แม้ยังเท่านี้นะพระนั้นอีกทางหลังเขานี่ ไปต้องไหวเนาะดิน อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามเช้า มื้อนี้นี่ ไปไห้ทุกคนเลยฝนตก ตกคู่มือนะฝนอยู่พี่นะแต่มันตกมีแห้งเมื่อคืนนี่ก็ตกเครื่องเติบแต่มันตกมีแห้งตกลิ้นนะ ว่าจะไปปูเบโมงปูมันแน่คือเก้ามันกันเท่าแล้วอยู่ มา
เบบลำไยไปเลย
เบโมงนะมา
ได้แต่กบไปใกล้ก่อน ก็ตกขึ้นก็หายจะเลย
อันนี้เบมาตะกบคนก็เอิญ
มันหลุดได้
จ้าไว้ตั้งแต่ปีกายแล้วทุกคน
แตกลูก
นี่
ต้มก้นมา
เขาเอาแก้นมันเลยกายเลย เบโมงนี่ ชูงเลยปีกายดิ
โอ้ยเอ้ยเอ้ยมือเจ้ามือมือเจ้ามือเจ้า ได้ไปให้แล้วมือเร็ว ไปให้โอ้ยโถ เยอะ
โอ้ตัว อันนี้มะม่วงเขียวเสวยทุกคนเลย สามสามแก้น <laughs> อยู่นี่นะ พาลงเชื้อรถหมดทุกคนรวมทั้งหมดนี้ สองสี่หกแปด แปดถุงนะถุงอาจารย์มันเป็นถุงเฮาอาจารย์นี่ก็ ถุงแฟบถุงเพลนะทิมละอามา จารย์เบมาไหมเชอ ใช้งานได้ทุกคน มะโมงเขียวเสวยมะใหญ่มะโมงมะใหญ่มะยาว ปูจะให้ได้สองเบเลยเบใหญ่นะ อันนี้ได้น้ำทุกคน ได้น้ำไปใช้แต่ให้เพราะว่าอยู่ให้มีน้ำสร้างอยู่เลย น้ำทะเลมีฝนตกหลายรอบเลยมันสิบปลายแล้วปะ แต่แต่ละห้าเนี่ยมันบ่ค่อยแห้งน้ำก็บ่ค่อยมีนะ พุ่นน้ำแต่บ่อพุ่นเดินแปดเดินเก้า น้ำเต็มไก่ได้น้ำแห้งพอปีหน้ายังชักน้ำสร้างกันเลย สร้างชูบเอา พอได้น้ำใช้ไปเจอไก่เอ้ย ยามแรงนะน้ำเอาไปแต่บ้านไปเจอไก่กันเลย ห้าม ไปเอาแล้วบออันนั้นนะเป็น ไปเอาแม่ไปให้นะมา เต็มหมดสองบาท พิดเดอร์พิดเดอร์ได้เดอร์ เอาละ ไปเดินทางออกทุกคนไปนี่ ไปแล้วเครื่องก็เต็มมือเนี่ย
เป็ดนะแม่ไหม
อันนี้ มาโทไปปุ๊พร้อมเลย ฮอดฤดูปุ๊ฮอดฤดูฝนแล้วปุ๊เครื่องปุ๊ไว้ สบายมันเป็นที่กินไปก็กิน
อีใครมาอี
เป็ดไปนะแม่มาละยามานะไปเอาไปนะแม่มาละ ไปเดินทางเอาเลยทุกคนวันนี้ ครึ้มฝนนะตอนเช้าวันนี้วาดนี่ก็ครึ้มฝนว่าตอนแรกนี่มันสิแดด พอตกค่ำมานะตอนเย็นนะ ฝนจะตก วันนี้นี่ฝนนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้ ถ้าเบิ่งวันนี้ตกตอนเลิกตกกลางคืนหรือตกกลางเว้นนี่ ฮะ
เจ้านะ
หายไปเลย
เออนี่จะเอาไปไหมล่ะ
ย่างอันนึง
อ่าก็ข้างด้วยค่ะ
ทั้งจะหายไปละ อ่ะก็ได้มาฮอดไฮทุกคนบัดนี้ เพิ่งกะ นี่ไปเฮ็ดเพื่อนี่บุ ไปไหมบุแตง
ตัวนี้มาฟัก
มาพัก มาพัก มาฟัก
มาฟัก
ตรงนี้เฮ้ยคอยปูตะป้ายเลยโทษนะ มาพักนะ อยู่ไปปูมาได้ดูตะป้ายมันได้กินลาย
ผู้มันเป็นแล้วมากินแต่บ้านวะ
แกงเขียวชิ้นหมูป้าผู้แหล่ อ่านต่อชิ้นหมูป้ายังเงี้ยอยู่
<laughs> ต้องมาฟัก
ช้อนมันพันก็ทุกคนเด้อเอามาตัด พันมันก่อน อย่า <coughs> ไปปูละ
ก้อนไปเลย
แตะได้เห็นนี่เลย ข้าวอีเห่าบ่
ตัวมะม่วงนี่
มองตะแลงปู ซีนก็ได้
มีเงินชีน้ำมันละนะ
หมดเงินละ หมดโตแห้งแล้วช่วงนี้
ก็ขั้นครบเด้
ก็มีจักก็ว่าจักกับจักซอล่ะ ซื้อใหม่โลดซอก็ได้
มีเงิน
เอาแต่ว่าได้หลายเติบเลยทุกคน สองกองอันนี้แม่ผู้พาเพิ่นฉีดอันนี้ กองคอยอันนี้ สายละยิงเข้าละ สิบโมงป่ายละไปหาอยู่หากินก่อน จักไปหากินเพื่อ หากินเพื่อ
ก็
ฮะ หากินเพื่อไหมนะ
ทำเครียด
ปลูหวก ตอนชิเลย
จัก ฟังเยอะแล้วไปสิ
ชิเดินซ้อนนะไปหาแล้วไหม ไปเอาไปหาเอาซ้อนลูกหกก็ทุกคนหาอยู่หากินก่อน แนวพาเพิ่นเยอะแกงเยอะพักผู้ แต่ผู้มันสิได้หรือบ่ โอ้ยา ยาหัวเงาะนี่เกิดขึ้นมาทุกคน <laughs> แถวนี้ เต็มเลยมันเป็นเทงเก้าเนี่ยวันนี้นะ เบียร์หมูยังเยอะตัวไหน
ไม่ว่าหมูอันนั้นเนี่ยหมูมันได้
มันอยู่ปหกกูตัวนะ หกนี่ตายตัวนี้นะงูควายกินตัวนั้นมันงูควายไปเห็นมันเบิ่ง
เร็วทางด้วย
ชอบอยู่ภายเฮานี่แหละ
ขายให้ละ
เออนี่นะ
ปู
มาเชื่อ
ขุดเอา
เดี๋ยวลงไปซ่อนก่อนลงซ่อนแล้วละบาทหนึ่งทุกคนได้กินนี่นะ ได้วีลาไปเลยได้บาทหนึ่งก็ได้ ลูกขึ้นเลย
มันเขาได้แค่นี้นะ
นี่แค่บอลนี้อยู่แค่
ดู
ไปไกลบ่
ไปทางพูดเจ้านะ
อืม
โทษได้ครับตรงนี้ได้
นี่ทุกคน ตัวใหญ่มาแล้วลูกฮวกนี่ ห่อหมกหวกเอาไปผากว่า
กลับเอาหมดเลยนะคะ
ปานหลังนี่แหละหน่อย
ลูกเขียดน้อยนี่นะ ลูกเขียดหน้าลูกเขียดเดิงจ้ะ
เจ้าเลย
พอเขียดเหลือง
น้องน้อง อันนี้เราอะไรใช่ไหม
ต้องยุบมาทีละตัว นี่ก็งาม มันจะออกไปนะเนาะ มันแข้งเป็นขาละ อะไรเลยว่า นี่พอกินแล้วดิ ในถ้วยหนึ่งก็พอกินแล้ว
เอาจนมืดนะ
ไปลองช้อนไหมรอบ รอบที่สามบัดนี้ ช้อนลูกกบลูกเค้กกับมาทุกคนลูกโฮกก็ได้ ได้หลายเติบ นี่
นี่
ตอนนี้ ตรงงามเนาะ อาหารชุดยอด ชนบทลาวทุกคนเลย ตามชนบทเฮาตามมานอกมานากับมาเลยนะอาหารกับอาหารพื้นบ้าน
มันทันได้ใหญ่
ลูกกระปาด
เห็นมันใหญ่เลยจำได้เนาะ
ลูกกินเหลืองไง ฮะเดี๋ยวเฮ้ยแม่ผู้พาเพื่อให้กิน คอยหอลำต้น อีกก่อน ไปปุ๊ตอน ตอนแรกนะ แล้วมันบ่พอ พากันตึงฮือตึงฮือมาแล้วผู้มุดกลับมาโชยโชยขึ้นมา มุดผลก็ได้ พอทันละชุดครับทุกคนเลย ตกลงมาแล้วฝนก็ได้ โอ้แห้งพอสมควรได้นี่ อึ๊บ อ่าตัว ไก่มันโหมเลย ที่ได้ไก่ฟูไปหนึ่ง งั้นเข้าไปกินนี่ละ โอ้ตกแห้งเลยฝนก็ได้ บดีรถผู้มั่นตอนแรก มันกินก็เฮ็ดเท่านั้นแล้วอยู่โลน้ำฮ้อนนะบ่
อืม
นี่ตัวตัวน้อยตัวใหญ่อยู่ เต็มเลยเนาะ แกงแค่พอกำพูโอ้แซ่บได้ นี่ก็เปหมด อันนี้จะเลยมีแปรโต๊ะทุกคนเลยเขาเอกกระเดิบหม้อนี่นะ หมดผลนี้จะได้ไม่ได้ <laughs> อ่ะแกงกาถือว่าชุกแล้วบัดนี้
อืมครับ
อ่าจ้ะ นี่ หน้าตาประมาณนี้แหละ
โอ้โหชุดหลายแบบนั้นมีฮ้อนใช่ปะ
อืม
ใช่ปะ
ตั้งว่าได้ครับ
อืม
เอา กิน อาหารบ้านนั่นก็ นี่แหละ นี่ มาแล้วทุกคนเลย ซื้อกระเป้แล้วลงคุดขุมมะม่วงก็นี่ปุ๊เลยสามเบละ
จำเลย
อืมจังอ่ะเดี๋ยวมาช่วยจังหน่อย
เปิดแว่นไป
มาแล้วทุกคนเลย เขาอยู่หาอยู่หน้าบรรยากาศก็ดีแค่เราฝนตกไปแต่นอนเว้นนี่เลย <laughs> แซ่บบ่ล่ะ
แม่
ชื่อจำเจียว
คืออะไร
เจียวมันจ้ำใช่
โอเค
น้องหมอหมอ
เออเชื่อมง่าย
ก็สนใจเยอะ นี่ตอนนึงมึงด่าหนวลเลย
แล้วกับพ่อ
นั่น
นี่
เออ มึงด่าหนวล
ป้อนผู้พาล่ะ ฮะคำนี้กินเพื่อทุกคน อืม ติดมือแล้วผู้พา
เฮ้ยของเราที่มึงกับเราคุณคุณเขาแล้วมั้ง
เอากินข้าวกินน้ำยาทุกคนเลยฝนก็ เช้าตกนะเดี๋ยวเก็บมัน ลำมันที่เฮาห่อนี่เอาขึ้นรถนี่ไปปุเตอร์พุละ ก่อนไปกะปุมะม่วงเข้ามาแล้วก่อน เก็บนี่ขึ้นแล้วก็ปุมะม่วง อืม ฝนตกแห้งอะไรกินนี่ได้ นี่ก็ยังมืดอยู่โอ้มันมันสิลงอีหรือบ่ ฝนนะ ตกบักหึงนี่นะฝนนะ ได้ละชั่วโมงปลายทุกคนตกที่นี่ อ่ะไปปูเบ้โมงบัดเนี่ย ปูเข้มเพลงได้ อืม เฮ็ด นี่เดี๋ยวเบนี่นะ ปูนี่แต่คุมเนี่ยเขาขุดไว้เลยเบนี่ไปปูผู้ ปูให้เทน้ำลงก่อน ผมเลิกพอแล้วเลยทุกคนเลย ประมาณนี้ อาจจะกรีดถุงนี้ออก นี่ปูได้ต้องกรีดออกก็ได้ เอาโมงอ่ะจ้าตั้งแต่ปีกาไว้ปีกานี่ครับ มันล่าไว้ผลเลยเลยฮะปูปีหน้าใช่ป่ะ ก็ นี่ ลงแบบนี้เลย ผมบัด อ่ะเดี๋ยวไปปลูกกุกที่ชองแล้วกงนี้บัดนี้ กงนี้น้ำอ่างนี่ ปกตินี่เราจะเอาพุ่นห้องพื้นก่อนทุกคนเลย แต่ <laughs> บ่ทันละพุ่นก็ได้ อืมพอละ ปูแล้วบัดนี้ ปู ปูไปเท่านั้นได้ นี่กกนี่ง่ายเลยปูปีกานี่กกนี่ ทมโหเลยควายเฮาใช่แล้วมันโนง มันกินยอดมัน เบอร์หางกระโปงนี่กกง่ายในช่องกกนะ กกนี่ปูผมผลนั่นกกนี่นะ สามเบ้ปูผมผลนะทุกคนเลย แข่งผลปูนั่น <laughs> เฮ้ย นี่นี่ กูอยู่ โพนนี่แต่เก่ามันเป็นหัวโพนนี่ หั่นแล้วก็หั่นแล้วก็หั่นปูจุ่มๆเลยนะ ยังเบ้นึงมาติดกับเบ้มาตะกบเพื่อแม่ผู้ฟ้าเป็นปู คอยปูมันก่อน อ่ะมาฮอดที่ปูยังประมาณอยู่ สองสี่หกแปดสิบ
ปูมันโป่งบ่นี่เลย
อืม
เก็บไปเบ้อเอาสิ
ยังประมาณสิบแถวทุกคนเลย แต่แม้ยังเท่านี้นะพระนั้นอีกทางหลังเขานี่ ตายคือเดียวนั่นก็ได้ หวังว่ามันจะอ้อเลยนะฝนตกหากระยาคนนี้แห้งเติบได้ นี่ก็ยังตกอยู่แต่มัน ญาติลงมามีแห้งนะ
เก็บก็ไม่ได้ไอ้แก
เอาชิอุ้มมาเลยป่ะนี่ หิวแก่ลากกระเป๋ามันไปทุกคนเลยเป๋านะ ตื่นมื้อเช้านี่ลุกจะไม่ได้เลยคักตุกโตขนาด โอ้เฮ็ดแล้วว่ะ
แม่ตอนนี้อ้ออะไรอยู่
อ๋อมันตัวลกมันมีหะอะไร ปุ้งชื่อนี่
มีป้องหรือเปล่าฉัน
ปุ้งตามันนี่ชื่อ
หน้าป้อง
ลกทิมโลด ยากระปุ้งเลยแถวนี้นะยาค่อยโอนนะ อันแต่หึงก็ได้ไถมันได้เดินปลายแล้วบ่ ได้เดินโน
อืม อืม เนี่ยมันจะออกแล้ว
โอ้ยาลบนี่ฮะนี่เชื่อมค่อย ไม่มียังไง
ไม่ออก
ไปต้องไหวเนาะดินก็ได้ มันอ่อนนึงกว่านี้ มันเป๊ะแล้ว ยากฮะ ปุแล้วทุกคนมานี้นะแล้วคักแล้ว ปุทางนั้นกับปุแล้ว พอดีเลยพันมันก็ได้ที่เราตัดนะ ทางท่าแซมทางเนยวิแล้ว <laughs> มัน ตายมันมีอ้อช่วงเขาปุนั่นก็พอดีค้ำพอดีแต่เป็นกัน เดินทางมือก่อนมานี่ โอเคทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้ ค่อยกอาจจะได้ขอจบลงวันนี้เลยผมมากบเจอ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามมาครับส้มคลิปหน้าวิดีโอหน้าทุกคนพอได้ไหม